อ่ะและสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนคุณผู้ชมได้มาทำการเพิ่มยอดไลค์ในตัวโพสต์ของ Facebook ตัวเองกัน ใครที่อยากจะให้โพสต์มีการมองเห็นที่ดีขึ้น หรือว่าอยากให้มียอดไลค์เยอะๆ ลองดูและทำตามกันได้ง่ายๆเลยโดยวิธีขั้นตอนแรกก็แค่ให้เราได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์นี้เนาะ เราจะมีลิงก์ทิ้งเอาไว้ให้ในส่วนคอมเมนต์หรือว่าคำอธิบายก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำตามกันได้เลย กับในเว็บไซต์เนาะเขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกด้วย ถ้าใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วไม่มีสมาชิกก็สามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เลย การได้กดเข้ามาสมัครกันแล้วหน้าต่างเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยให้กับเราได้เข้ามาเพื่อที่ทำการสมัครสมาชิกกันได้ง่ายๆ โดยทำการกรอกหัวข้อหรือว่าข้อมูลที่เขาได้มีกำหนดกันเอาไว้แบบนี้เพื่อทำการสมัครสมาชิก หรือใครที่มีบัญชี Google Gmail และอยากจะสมัครผ่านบัญชี Google ก็สามารถคลิกที่ตรงด้านบนนี้เพื่อสมัครผ่านสมาชิกกันก็ได้เพื่อสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันก็ได้เนาะ หรือสำหรับใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วจะลงชื่อเข้าใช้งานก็ให้กดที่ตรงด้านล่างนี้เพื่อลงชื่อเข้าใช้งานกันไปเลยก็ได้ อ่าแล้วก็พอทีนี้เราจะได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์เว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยมีหัวข้อหรือว่าหมวดหมู่บริการให้กับเราได้มาใช้งานและทำการ มียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนนี้ด้วยให้กับเราได้มาสั่งซื้อและทำการในจุดต่างๆได้ดีกันได้หรือสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์เป็นครั้งแรกแล้วไม่มียอดเงินหรือยอดเงินหมดกันไป จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ก่อนก่อนก็ได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน โดยการได้กดคลิกเข้ามาแล้วหน้าต่างการเติมเงินเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับเรา ได้เข้ามาเพื่อที่จะไปทำการเลือกช่องทางในการเติมเงินกันก่อนได้เนาะหากว่ากดคลิกเข้าไปกันแล้วที่คำว่าช่องทาง หรือเขาได้มีช่องทางในการเติมเงินขึ้นมาให้กับเราได้เลือกประมาณนี้สี่ช่องทางไม่ว่าจะสแกน คิว อาร์ Code จะ True Money Wallet จะ Cryptocurrency หรือว่า Perfect Money ถ้าเกิดว่าเรารู้จักช่องทางไหนและสะดวกช่องทางอะไรก็เลือกกันไปในสี่ช่องทางนี้ เพื่อที่จะทำการเติมเงินกันได้ง่ายๆเลย หรือที่ได้เติมเงินกันแล้วมียอดเงินกันอยู่แล้วจะย้อนกลับมาที่หน้าต่างแรกก็ได้เนาะ โดยได้ย้อนกลับมากันแล้วที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เขาก็จะมีหัวข้อให้เราได้สามารถที่จะเลือกใช้งานและทำการกันได้ อย่างในวันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์ในตัวโพสต์ Facebook เรา ให้กดคลิกเข้าไปที่ตัวแพลตฟอร์ม Facebook แล้วก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่กันไปนะว่าต้องการที่จะเพิ่มอะไร อ่ะ เพิ่มยอดไลค์ก็จะอยู่ตรงด้านบนนี้อยู่แล้วก็จะมีประมาณนี้เราก็จะกดเลือกกันไปเลยพอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่ที่ต้องการแต่นี้ให้คลิกกันต่อที่ตัวของบริการเลยหรือก็คือเรียกราคาโดยเขาจะขึ้นมาเป็นการแจ้งประมาณนี้เลยเราจะขอเลือกหน้าแรกนี้ก็กดคลิกเข้าไปพอเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการทีนี้ก็ให้ย้อนกลับมาในตัวโพสต์ Facebook เราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์เนาะก็ทำการคัดลอกง่ายๆเลยสำหรับในตัวโพสต์ก็แค่กดมาที่สัญลักษณ์แชร์พอได้ขึ้นแบบนี้ก็ให้กดคัดลอกลิงก์มาพอเราได้ลิงก์ของตัวโพสต์ Facebook กันแล้วประมาณนี้ทีนี้ก็แค่ย้อนกลับมาในตัวของเว็บไซต์เพื่อลิงก์มาวาง พอได้วางลิงก์ของตัวโพสต์กันแล้วทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม อ่าพอได้ใส่จำนวนนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้ให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างกันไปเลย อ่าพอเราได้สั่งซื้อกันแล้วทีนี้ในครับสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้ และหลังจากที่สั่งซื้อกันไปก็สามารถที่จะเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้ด้วยหากว่าสั่งซื้อกันเสร็จแล้วเนาะโดยการกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ อ่าโดยการกดเข้ามาดูกันแล้วหน้าต่างประวัติการซื้อเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้เลย เป็นหน้าต่างที่รวบรวมออเดอร์ของเราให้เราได้เข้ามาเช็คดูรายละเอียดกันได้แบบง่ายๆว่าอยู่ในระหว่างไหนหลังจากที่สั่งซื้อกันไปแล้วหากว่าขึ้นรอดำเนินการหรือว่ากำลังดำเนินการก็รอกันไปก่อนได้แต่ถ้าเข้ามาเช็คดูแล้วตัวออเดอร์เกิดมีการยกเลิกหรือว่ามีสถานะขัดข้อง ก็จะสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงใต้นี้กันได้เนาะที่คำว่าตั๋ว อ่ากดเข้ามากันเลย ดูหน้าต่างของตั๋วเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ให้กับเราได้เข้ามาเพื่อที่จะมาทำการแจ้งหรือว่าให้ได้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แบบง่ายๆทีนี้เข้ามาไปแล้วก็พิมพ์หัวข้อหรือว่าพิมพ์ข้อความหากเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงแบบไหนก็เข้ามากันแล้วก็ทำการพิมพ์กันไปได้เลยหรือว่าทำการกดส่งตั๋วก็จะเป็นการแจ้งปัญหากันได้แล้ว หรือใครจะได้รูปภาพก็ทำการกดตรงด้านล่างนี้ก็ได้เนาะ อ่ะและใครสำหรับใครที่อาจจะเข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องสั่งซื้อตามปกติกันไปแล้วอาจจะอยากไปดูยอดก็ให้ย้อนกลับมาดูก็ได้เนาะในตัวโพสต์ว่าตอนนี้ยอดไลค์จะขึ้นมาบ้างหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงในตอนนี้เลยของเดิมเพราะเขาได้มีที่สองเรามาลองที่หน้าจอกันไปดูนะว่าจะขึ้นมาบ้างหรือยังแล้วจะถึงไหนกันบ้างแล้ว อ่ะมันจะยังไม่ขึ้นมาทันทีแบบวันนี้เราก็ไม่ต้องตกใจแต่ว่ารีบร้อนกันไปเนาะเพราะว่าในการสั่งซื้อบางทีเขาก็จะมีการทยอยขึ้นมาหรือในบางครั้งสั่งซื้อกันไปแล้วสักครู่นึงเขาจะขึ้นมากับเราครบทีเดียวเราก็คอยดูกันไปก่อนได้เนาะอ่าในระหว่างนี้เราก็จะรอเหมือนกันแต่ถ้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหรือไม่คลิปดูไปยาวเกินไปเราก็จะตัดภาพไปให้ที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วหรือคิดเสร็จเลยก็แล้วกัน อ่าเราได้ย้อนกลับกันมาจากเมื่อกี้เนาะที่ได้ทำการซื้อกันไปนั่งรอสักครู่ ตอนนี้ยอดไลค์ที่ตัวโพสต์ได้เพิ่มขึ้นมาจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้ว แล้วก็วิธีขั้นตอนในการทำไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงกันเลย ใครที่เข้ามารับชมก็แล้วสนใจอยากจะเข้ามาทดลองใช้งานทำตามก็ลองกดเข้ามาได้ลิงก์จะได้แปลว่าให้เพื่อเข้ามาทดลองใช้งานทำตามกันได้เนาะคุณสนใจหัวข้อหรือเพิ่มเติมยังไงก็สามารถที่จะลองเลือกใช้งานกันได้เลย อ่ะสำหรับในคลิปนี้ไม่ว่าจะการเพิ่มยอดไลค์หรือการใช้งานเว็บไซต์ก็จะมีประมาณนี้ถ้าหากว่าสนใจไงก็ลองดูได้ และใครที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้แล้วสำหรับในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแต่ก็จะขอฝากกันไว้ในเพียงเท่านี้ ใครที่รับชมจนถึงตอนนี้ในวันนี้ก็ขอบคุณนะ